ไปถามเธอ อยากจะรู้ในความเป็นไป เธอยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าเธอยังจำเพลงโบราณรักอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะครับ ฉัน เธอ
เสมอหนึ่งหนึ่ง
เธอแน่นอนมากมายฉันยังเลยเพลงเสียใจเธอรอฉัน
สกอร์สองต่อหนึ่งรังสิตนำเวลาผ่านไปหนึ่งนาที
คิดแล้วก็สงสั ย อยู่อย่างนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ ฝากเพลงนี้ไปถามเธอดู อยากจะรู้ในความเป็นไป
เก้าดำฟาวนะครับ
เธอ หรือเปล่า
เบอร์สิบเหลือครั้งเดียวนะครับเบอร์สิบ
ไม่เธอ
สกอร์
ยัง
สองต่อหนึ่ง
มี ใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
หกฟาวนะครับหก เหลือสามนาที
เธอยัง ถึงฉันทุกเวลาหรือเปล่าเธอยังดูเรื่องโบราณยังรักอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่คนเดียวเธอนั้นเป็นเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม
สองส้มฟาวนะครับ
เธอบอก ดูที
เวลาผ่านไปสองนาที
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย อยู่อย่างนั้นเธอเป็นอย่างไรก็ไม่รู้
คะแนนนับนะฮะ สามส้มฟาว
ฝากเพลงนี้ไปถามเธอ
สกอร์สามต่อหนึ่ง
ดู อยากจะรู้ในความเป็น
สามต่อหนึ่งนำอยู่ฮะสามต่อหนึ่ง
ยังคิดถึงฉันทุกนาทีหรือเปล่าเธอยัง เรื่องราวเธอหรือไม่ เธอ
สกอร์สามต่อสอง
ใจให้ฉันคนเดียวยังรอฉันแค่
รังสิตสามเอส เอ สอง
เธอยังรักกันเหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม เจ็บทุกเวลาอยู่หรือเปล่าเธอยังกลัวเรื่องอะไรเดิมๆอยู่หรือไม่ เธอยังมีใจให้ฉันคนเดียวยังรอเพียงแค่คนเดียวเธอยัง เหมือนเดิมอยู่ใช่ไหม ช่วยบอก
สกอร์ยังอยู่ที่สามต่อสองรังสิตนำหนึ่งแต้ม
อะไรอะสวนลุมอะไรก็ไม่รู้อะพี่
เสื้อฟ้าเนี่ย
เหลือหนึ่งนาที
แต้มเท่าไหร่แต้ม
สิบต่อเจ็ดพี่ส้มน
สิบแล้วไม่เกมเหรอ
ำสิบสองพี่
อันนี้แมตช์ชิงใช่ไหม
อยากที่พอให้เธอได้มั่นใจ อาจจะพอดีก็แค่ทั่วไป ยังจะยืนยันที่เขาทำทุกทางสุดหัวใจ ให้เท่าที่คิดไว้ไว้เราได้คู่กันฉันก็เลยจะขอให้เธอ เธอขึ้นไปบอก
ใจเย็นนะใจเย็นนะ
รัก ได้ไหม อยากจะรู้คำตอบอยากจะขอเวลา มันคงไม่นานเกินไป
นัดเบอร์อะไรนัดนัดเบอร์อะไร สาม
เธอที่คนดี
ยกเลิกนะเก้า
ที่ใครก็
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม ตัวไหมฮะเปลี่ยนตัวไหม
ใครก็
เปลี่ยนไหมฮะ
สองหนึ่ง
สกอร์ยังอยู่ที่สามต่อสองนะครับรังสิตนำสามสองนะครับ
น้องครับทั้งสองทีมนะครับทั้งสองทีมรออยู่รับรางวัลด้วยนะครับน้อง เดี๋ยวจะมีการมอบรางวัลนะครับรออยู่รับรางวัลด้วยนะครับ
เธอก็ขึ้นไปบอก
สกอร์เป็นสามต่อสามนะครับสามต่อสาม
ไหม
มา